สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่น้องจินห่างหายไปเป็นอาทิตย์หนึ่งนะคะ พี่น้องหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะคะ ที่บ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะ พี่น้องคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ ตอนนี้นะคะเฮากะเลิกแล้ว วันนี้เราแสดงอยู่อันตลาดใหม่เจ้าพระยานะคะชลบุรีนะคะบอวินชลบุรีค่ะพี่น้องเลิกแล้วนะคะ เพิ่นให้เลิกตี 1นะคะ ที่แรกว่าเลิกตี 2บัดนี้ว่าเขาร้องเรียนมานะคะ มีคนร้องเรียนมาก็เลยได้เลิกตี 1นะคะ ตี 1ก็ถือว่าโอเคค่ะพี่น้อง มันก็ไข่ก็6 ทุ่มตรงนะคะ <laughs> มันก็ได้แสดงหลายอย่างอยู่นะคะได้ล่ำสองฉากอยู่นะคะพี่น้องคะแล้วก็เตยล่า ตอนนี้เราเสร็จแล้วเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยจะมาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเฮากะจะเดินทางต่อค่ะพี่น้อง เราจะเดินทางต่อ เราจะไปพักที่
ไปพัก
อำเภอหยังเกาะอิหยังเกาะประจันนี่หยังเกาะ
ประจันตคาม
ประจัน
ประจันตคาม
ตะคาม คือเอิ้นยากแท้
ไอ้เข็มเรากับไปงานพอนะ
เฮาสิไปหาพักอยู่ไกลๆงานพุ่นล่ะค่ะพี่น้องคะไปหาหมองอยู่หมองนอนหมองเซานะคะ
พี่น้อง เข็มเรา หาไอ้เข็มก่อน
อ้ายแล้วไปไปนี่
นั่นเห็นแล้ว
ใส่อ๋อบ่ทันไปบ่
เอารถตาไฟก็มีขางเดียว
โอเคค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสิถ่าย
ไอ้เข็ม
บรรยากาศ
ป้า
ไปกับอ้ายให้เบิ่งนะคะ
ไปเลยไอ้เข็มเรานอนในรถนะนอนในรถบ่
เก็บของเดินโดนมาทันได้แล้วอยู่เอายามนั้นว่าแต่พวกหนู
ไอ้หยังขึ้น
เอ๊อ้ายนี่
นอนแล้วแท้
เดี๋ยวหยีท้ายบรรยากาศ
เก็บของยังนานแล้วเด้อ
ด้านหลังให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ตอนนี้มากินข้าวก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ตามก้นอ้ายเขมมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ผมทรงผมเหลืออยู่บ่ปะนั่งใส่เฮาตู้มีหม่องนั่งมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะเดโตนั่นเด ตัวนี้ล่ะอ้ายมา
นั่งระเบิด นั่งให้กินน้ำเนี่ย
มีขาว หมู
มีหมูไอ้มีเนื้อ
ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็เดินทางมางานนะคะพี่น้องคะตอนนี้ฮอดงานแล้วนะคะ ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหยังหลาย
โอ้ยรีวิวของน้ำนะครับ
รีวิวของน้ำอ่ะ
เอา มีหอดฟักบัว
หิวแสดงว่าหิว
เอา
หิวหิวหิว
มันลงได้บ่
หิวน้ำบ่
หิวได้
มันบ่ได้บ่
บ่ได้มันเขาบ่หลวม โอ้ได้อยู่
โอ้โอ้มันสิหลุด
ยิดพอดี
มันจิตมันจิตมันจิต
มันดึงออกบ่ได้บ่นี่
พอดียังไงเท่มึงดู
พอดีเลย อันนี้
มึงไปประมาณ
จะหอยขึ้นน้ำเกียร์ดิ
โอ้ยบ่แม่นสายน้ำเกียร์
โอ้ยกำลังบอกมึงไปประมาณก็ใช้น้ำเกลือเนี่ย
บัวมันก็สิเป็นถังอันนั้น
เอาบ่ทันได้อาบไปเกียร์บ่นี่
อันนี้คือแรกอันนี้งานแรกงาน
อ๋อรีวิวบ่นี่
อันนี้คืองานหินงานแรก
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาจอยจอยจอย เอาพี่
เอาออกอีหลีอ่ะ
เอา บาทเดียวหมดเลย
เอาเบิดแหละ
เรียบร้อย
นี
ทำบริล่าง่บาทนี้จ้า
ทำบ่ได้ล่ะ
ได้ลากหัวเจ้าป่ะล่ะ
บัวกับพูดถึงว่ารีวิวกับเบิ่งว่ามันต้องใช้ถังน้ำ
ถังน้ำไง
แม่นถังน้ำเฮา
แมน
เจ้ามันคือดูดเข้าเดียวเบิดล่ะ
กินถังที่
เอามันดูดแห้งไหม
เอาคือดูดแห้งเถอะวะ
ขวดว่าจอยแต่ว่า
นี่เกี่ยงตับเลย
แค่โดนบ่ดูดขวดไปนำ
ขวดน้ำไปอีกทีคน
เอาออกมา
เออแสดงว่ามันแรง
โอ้ย
แน่นอนดิ
เฮาต้องมีน้ำหลายๆเด้นี่อู้หนูสิบ่สามถังหมดติ
น้ำถัง
ง่ายปานนี้ก็คือสามทางมาเลย
อีหลี ก็ผู้ใหญ่บ่ทันนี่ นั่นเห็นบ่
จุ่มปับลง
เออมันดูดแห้ง
ถังปั๊บมันก็ดูดจวกเลย
แล้วมันก็ออกแห้งพร้อม
มันใส่ไฟป่ะ
แบตเตอรี่
โอ้แบตเตอรี่บ่เป็นไฟแล้ว
อันนี้อีหยังนี่จ้า อันนอนได้นี่บ่จ้ะฮะ
ห้องน้ำ
งานเลย
ห้องน้ำบ่นี่
ห้องเสียอะไร
ดูย เอารีวิวห้องน้ำได้จ้ะ
ตั้งไว้ตั้งไว้
แม่น
ไว้ตั้งไว้นี่ก็ได้นี่
แม่นว่ามันก็สิเปียกตัวเนาะอันนี้เปียกก็บ่เป็นหยัง
อ๋อว่างกับผืนจังซี่เลย
มันเป็นหยังมันกันน้ำได้นะ
เอา อาร์ตของจริงเลยนี่ไอ้เข็ม ว่าเป็นเล่นๆนี่นี่ เป็นหยัง
เอาอีกขวดดูให้เราอาบ
เฮ้ยเฮ้ยรีวิว
ไม่ได้ โอ
เฮ้ย้เฮ้ย
นะ
ซื้อตะบู
ไม่ใช่บอก
เฮ้ย เฮ้ยเอาไปยังต้องสั่นขนพร้อมเวลาอาบเสร็จต้อง
หนาวหนาวหนาว
อ๋อ
โอ้ยลืมเทชง
เอา
อ๋อ
โอ้เรียบร้อย
เออ
บ่ได้งอห้องน้ำเลยบัดนี้ ว่าจะมีถังน้ำ
แต่ว่า
กับน้ำ
แต่ว่า
ตอนนี้บ่มีถังกับน้ำ
มันย่อทางไงมัน
ทั้งไงเลย
น้ำเข้าเปล่าอยู่
ยอมไหม ยอม
เออดีเลยเนาะ
ที่ทางไงอยู่พระเจ้าอี โอ้น้ำเป็นไรอยู่เลย้
โอ
สวรรค์ห้องน้ำนี่แล้ววะ
อันนั้นหมองนอนค่ะ
ว่ามันของแต่งตัวนี่สาวอ่ะ
แต่อันนี้ชามันเอาไม่เห็นเป็นหอแต่งตัวไหม
นี่สาเกาอยู่ของเต้นตัว
บ่
อืม
ห้องน้ำนะ
เออ
แก้วเลยวะ
ข้างในตู้เสื้อผ้าค่ะ
ต้องเก็บยังไงล่ะบ้าง
โอ้
เก็บยังไง
รถนอนอาเขมนะคะ
นี่อยู่ห้องน้ำครับพี่น้อง
ครั้งแรกอยู่ช่องน้องจินลำเพลิน
นี่คืองานเลย
Official นะคะ
โอ้ฝาดแจกจ้างฟ้างเลย
มาถ่ายหลังมูนะคะ
ฟังแจงฟัง
วิธีเก็บห้องน้ำค่ะ
แล้วครับ
ปั๊บเข้าไปปั๊บ
โอ้บ่น่าเชื่อว่ามันจะมีห้องน้ำพกพา สุดยอด โอ
หมุนเลขแป้ดเป็นเลขแปด
ดีดยินดังเลย
หมุนเป็นเลขแปด
พ่นไหมหมุน
เอาเดี๋ยวที่พับยังไงบ้าง
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วโอเค
หมุนเป็นเลขแปด
โอ้ โอ้ย ข้ากลมได้หัวหลอกเขา
ว่ามันใช่ลีชิปปินว่ามันใช่ลีชิปปินวะ โอ้ตาตาคือชาลีชิปปินเลย
อย่างนี้
ตายางมั้งวะนี่ ยางชาลีชิปปินยางกันเลย
เห็นนะน้ำโฉกร้านมึง
ดูหน่อยชาลีชิปปินกัน
เห็นหนาพร้อมเลยเห็นหนา
เออ กันบ่ ละย่างวันนี้ งานเนี่ยไอ้สิ่งเนี่ยโอ้ยไปนี่ไปนี่ไปสิภาพให้เอ้ามาเรียนมางาน อุ้ยอุ้ย มันหมดที่ มันแม่นบ่ล่ะได้ได้บ่ล่ะ
ว่าไม่รู้ที่ว่าซิจะ
จะบ่ได้
ซิส่งไหมซิส่งซิส่ง
ไม่หาที่ห้องให้คือมึงจง ยังสิ
เออว่าหางสิล่ะ เอาไปใส่ดี
ไม่บอกไว้จะไปใช่ป่ะไม่บอกไม่ได้จับมือกูหาแดงดาบเลย
คืออีหลี
เจ้าเรียนตัวนี้ ไม่ได้สร้างอะไรไปเลยตัวนี้ คนพก
มันต้องมีผู้ผากแล้วนี่
น้ำก็บ่ไหลว่ะเฮ้ย
มีคนผ่านมีคนผ่านมีคนผ่าน
น้ำก็บ่ไหลว่ะ มันน้ำบ่ไหลกูบ่ตกว่าตกว่า
เอาว่าพี่น้องเอาไปเรียนมาได้กันคนนี้เออลาไปก่อนครับเอาไปเรียนมาได้กัน
เออเก็บเก็บเก็บ
ที่ดีป่ะกูได้พวกหัวนี่ไปหาหมอเลยพี่น้อง
ฮะ
กูได้พวกหัวอยู่นี่ไปหาหมอนะครับ
เห็นบ่
เอาไปเรียนมาได้กัน
ติดตามตอนต่อไป
อย่างวะ
คืนนี้ปะวะ
ขึ้นรถกันนะเรื่องมีหยังบ่วะขอเจ็บขอรถ ขออยากมีให้
รถนะรถ
เลี้ยวหาตัวสิ
เดี๋ยวหารถ
โอ้ยใหญ่ เออจงไว้เนี่ยจงไว้เนี่ย ฮะ
ต้องแช่ตักบัวกูแหม
หาอีหลีเลยอันนี้
เจ้าอันนี้ลั่ง เจ้าอันนี้
ไอปิดล่างแล้ว
โอ้ล่างหนีมือ
เออ
โอ้
โอ้
ล่างหนีมือ
หอกแล้วหอกแล้ว หอกแล้วโอ้ อ้าวเอ้ยบ่ไหวในมึงนี่เอง อะตุ๊บ
ไปเบิ่ง วิธีการผ่านี่เอาไปเรียนหาเด็กดังเลย ฟังเสียงมันผ่านี่ดีแล้วก็เฮี้ยนมันเลย
ผากอีหลีเขาวางได้ไอ้
นี่คนเบิ่งคนผ่าเป็นเลย
เอาไหม
จะของผ่า
ว่าง หันเสียงมันบ่คือปานไหน
สบายแค่เมื่อกี้แหละ เอียงวะเอียงวะ
เออ กล้องอยู่ไสกล้องอยู่ไส
ห้ามหัวกินหัวมึงเอ้ยมึง
ผู้ใดตด
กูได้ตดกูได้ตด กะชิยัง
คนด้วยกัน โอ้ซ้ำนี่ละได้คลิปแล้วมื้อนี้พี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดผู้หัวก็ไปโรงพยาบาลนั่นละ
โคตรคือเลยเหรอ
ไอ้เข็มคือขโมยบ่
หยุดประเด็นเลย
หนาซื่อๆไหมหนาบ่หัวไหม
ชาลีแคปปิน
เอาพี่น้องคะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะคะฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องน้องจินลำเพลิน Official เลยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจน้องจินในคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ อ่ะเดี๋ยวพอกันกับน้องจินคลิปหน้าค่ะ <laughs> คลิปนี้ สวัสดีค่ะ